เครื่องเอ็กซเรย์ฟันในช่องปากแบบพกพาจาก KaVo นะคะ KaVo X-ray Nomad Pro 2 ค่ะ Nomad Pro 2 เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกานะคะ และได้รับการรับรองจาก FDA ทั้งในสหรัฐอเมริกาและในประเทศไทยค่ะ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียง 2.5 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ เหมาะสำหรับคนไข้ที่ไม่สามารถลุกออกจากเก้าอี้ยูนิตทันตกรรมได้นะคะ รวมไปถึงในบริเวณที่ไม่สามารถที่จะติดที่บริเวณฝาผนังได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ KaVo เองตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้งานค่ะ โดยวัสดุภายในตัวเครื่องนะคะ จะมีวัสดุที่บังคับให้รังสีเนี่ยออกมาจากปากกระบอกตัวเครื่องเท่านั้นนะคะ และภายนอกค่ะ มีแผ่น external backscatter shield เพื่อป้องกันรังสีที่จะตกกระทบและย้อนกลับมาสู่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ KaVo Nomad Pro 2 ให้คุณภาพภาพเอ็กซเรย์ที่มีความคมชัดสูง และกระแสไฟฟ้า 60 kV 2.5 MA Focal Spot 0.4 ค่ะ การบำรุงรักษาเครื่อง Nomad Pro 2 ค่ะ สามารถที่จะใช้คาวิไว้เช็ดในบริเวณตัวเครื่องได้ทั้ง area เลยนะคะ รวมไปถึงตัวของแบตเตอรี่เองด้วย แต่ว่ายกเว้นค่ะ ส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ยกเว้นไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าในส่วนของตรงอื่นนะสามารถเช็ดได้เลยค่ะ ภายในกล่องจะประกอบไปด้วย 1 เครื่องเอ็กซเรย์ KaVo Nomad Pro 2 แบตเตอรี่จำนวน 2 ก้อนนะคะ และตัวของอะแดปเตอร์แท่นชาร์จตัวนี้ค่ะ การใช้งานเครื่อง Nomad Pro 2 นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ดันตัวของแบตเตอรี่ออกจากที่ชาร์จนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัวรางของแบตเตอรี่กับตัวแท่นชาร์จเนี่ยสามารถเสียบได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นแล้ว เราก็นำตัวเครื่อง หันด้านที่มีรางแบตเตอรี่ค่ะ เสียบรางแบตเตอรี่เข้ากับรางของตัวเครื่องนะคะ จนได้ยินเสียงแกรกค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มใช้งานได้โดยปกติเลยนะคะ หลังจากเปิดเครื่องการใช้งานแล้วนะคะ เครื่องจะโชว์ status การใช้งานบนหน้าจออย่างนี้เลยค่ะ ปุ่มบนซ้ายจะเป็นปุ่ม power เพื่อเปิดปิดค่ะ ปุ่มที่2นะคะ จะเป็นรูปคน ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเลือกขนาดได้ว่าคนไข้เป็นผู้ใหญ่ หรือคนไข้เป็นเด็ก ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่มที่เลือกว่าเราจะใช้กับตัวเซ็นเซอร์แบบไหน ซึ่งก็คือ กดไปครั้งแรกจะเป็นลักษณะของเซ็นเซอร์ค่ะ ครั้งที่2จะเป็นฟิล์ม ครั้งที่3จะมีตัว P ซึ่งตัว P นี้คือจะเป็นลักษณะของ Imaging Plate นะคะ ปุ่มรูปฟันนะคะ จะสามารถเลือกบริเวณของฟันที่จะถ่ายได้ค่ะ โดยสามารถเลือกเป็นฟันหลัง bite wing และฟันหน้าได้ โดยที่ตัวเครื่องนะคะ จะคำนวณเวลาในการถ่ายเอ็กซเรย์ที่เหมาะสมในแต่ละโปรแกรมที่เราเลือกค่ะ ปุ่มขึ้นลงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเพื่อที่จะใช้ adjust ในแง่ของการปรับตั้งค่าเวลาค่ะ เราสามารถที่จะเลือกค่าเวลาขึ้นลงตามความเหมาะสม หรือสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกบริเวณ area เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้วางมือตรงบริเวณไกตรงนี้ค่ะ กดไก1ครั้ง เพื่อเป็นการ activate นะคะ บนหน้าจอจะแสดงแสงสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการยิงเอ็กซเรย์แล้วนะคะ ซึ่งในการยิงเอ็กซเรย์ในครั้งนี้ค่ะ เราต้องกดปุ่มค้างไว้จนกว่าจะมีเสียง ตืดแบบเมื่อกี้ค่ะ ก็คือว่าเราได้ถ่ายเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราตั้งค่าไว้อยู่ที่ 0.16 วินาที แล้วตอนที่กด เรากดเร็วเกินไป เครื่องจะขึ้นสีแดง แสดงว่าการถ่ายภาพเมื่อกี้ไม่สมบูรณ์นะคะ เมื่อใช้เครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถที่จะปิดโดยกดปุ่ม power ได้เหมือนเดิมนะคะ กดปุ๊บเครื่องจะปิดโดยทันทีค่ะ หากเราต้องการที่จะถอดแบตเพื่อที่ไปชาร์จแบตเพิ่มนะคะ เราจะเห็นบริเวณข้างหลังตัวของแบตเตอรี่ค่ะ จะมีปุ่มกดด้านนี้อยู่ ให้เรากดค้างไว้ ตัวแบตเนี่ยจะดันออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงออกตามรางปกติเลยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปชาร์จบนแท่นชาร์จได้อย่างที่เมื่อกี้ที่แสดงให้เห็นนะคะ